TG960 bound for Stockholm.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินอารันดา
สต็อกโฮล์ม อารันดา
สต็อกโฮล์มนะคะ Sweden กำลังจะไป ต่อเครื่องไปยัง Kiruna
เรามาถึงสต็อกโฮล์มตอนประมาณ 7:30 ออกจากไทยเที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่ง ก็ใช้เวลาประมาณ
เนาะ
10 ชั่วโมงนิดๆ
10 ชั่วโมงนิดๆกัปตันแว้นมาก ถึงก่อนเวลา1 ชั่วโมงจ้า
<laughs> โคตรไวแซดใช่ไหม
ใช่
ก็ให้เราอัปเดตใหม่หรือเปล่า
มาแล้ว เมื้อแรกของวันนะคะ เย้เติมกาแฟ
<laughs> ชาว scandinavia ตกใจที่เราสั่ง ice coffee
Coffee ตอนเช้า
ตอนเช้า ก็ว่าเขาหัวเราะอะไรนะ
เขาว่าหัวอะไรกันเนาะ เออ เราคนไทยมันติดน้ำแข็งอยู่แล้ว
ติดน้ำแข็ง ขอเย็นๆ
ถ้าดู airport เด็กน่ารักมาก เนี่ย เทค
โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค
ตอนนี้นะคะ ได้เวลา ออกหาอาหาร นี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้ว แล้วก็การเดินทางยาวนานครั้งนี้นะทำให้เราเดินถึง Kiruna จนได้ นั่งนานมาก ค่ะเดี๋ยว ต้องออกหาอาหารละหิวมาก โอเค
80 กรัม 580
Have the burger and the fries. And if you guys don't, the dip is spiced mayo and barbecue. It's kind of like our signature, but if you don't like it, let us know when we eat it.
Or maybe we
But it's really good.
okay.
Oh, okay, thank you.
<laughs> Thanks.
Sauce.
แล้วมื้อแรกที่ Kiruna นี่นะคะ ความไหม เบอร์เกอร์
ลองแบบยังไม่ใส่ซอสก่อนก็ได้ อ๋อแต่มีส้อมส้อมนี่หว่า มาที่ไทย
อันนี้อร่อย เขาบอกว่าเป็นซอสเขา
อืม
ยืดเส้นวอร์ม เช้านี้เราจะมาเช็คอินงาน Fjällräven กันนะคะ คือ เย็นมาก หนาวสุด นี่ต้องงัดเสื้อดาวมาแล้ว อากาศเย็นมากเลยตอนนี้ ไม่มีแดดเลย ฉันอยากได้แสงแดด ฉันต้องการการสังเคราะห์แสงทุกคน ตอนนี้บรรยากาศเงียบมาก นะ นี่ ประมาณนี้ ถึงแล้ว นี่ หลังจากเดินวนรอบเวียนเทียนหนึ่งรอบ แล้วเราก็มาถึงแล้ว นี่ค่ะทุกคน
ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับ ตรงจุด checkpoint ของวันแรก กำลังเปิดแล้ว ตรงนี้มีจุด information ต่างๆ และกำหนดการ เดี๋ยวเราจะไปข้างในจุดเช็คอินกับช็อปกันนะครับผม
Hard to catch. It's easy to walk.
อือฮึ
In the beginning to Ladojärv, it's like a walking path,
อือฮึ
and you can go very quickly. But you get tired, you have a backpack and everything.
อ๋อ
And when after here, it's a bit more rocky, and you have
อ๋อ <laughs> More rock around here.
stone, and you must, yeah. So take it easy.
Okay.
Also, don't rush in the beginning.
อือฮึ
Then you have more energy left for the rest.
For the rest. Okay. คุณน้ำขิงครับ คุณได้คิวเท่าไหร่ครับ คุณได้คิวเท่าไหร่
0001
มีคน คุณกดโคตรไวเลยครับ นี่คือคิวของตั้มนะครับ คือ 1003
คือฉันมัน
เป็นโคตรคนไทยเลย ขึ้นไว
ไทยแลนด์
ไวมาก
ตัวแทนแห่งประเทศไทย
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าทางเข้า เต็มจะเข้านะครับ ซึ่งต้องใช้คิวในการเข้านะครับผม
Have any luggage to check in?
Hi.
Hi.
And your name?
This ณรงค์รัตน์ริยาพันธ์ Tomorrow, correct? Come tomorrow, right?
Tomorrow, yeah, your bus is at 9 o'clock tomorrow.
Okay.
Yeah?
Okay, got it.
Don't miss it.
Okay. <laughs>
<laughs> Okay, so you have your check-in pass, and this is for the luggage to check in.
Okay.
And you pick up your map and stuff, and the food you need.
And stop. Okay, thank you.
Yeah?
Thank you very much.
Enjoy. <laughs>
A trash bag for you.
Touch back.
Yes.
Okay. Okay.
Toilet bag.
Toilet bag.
And then you will receive a map and some plastic to the map.
Map. Thank you.
Yeah. And we have some additional information here if you want to take.
จะเป็น vac bag vac bag fill นะครับ นี่สำหรับเข้าห้องน้ำ นี่ก็เข้าห้องน้ำเหมือนกัน แล้วก็อาหาร limited to refill checkpoint โอเค สามารถไปเอาที่ checkpoint ข้างหน้าได้ ตรงนี้จะบอกคำแนะนำจาก Fjällräven นะครับ 2 วันก็ 2 breakfast บวก4 meal 4 meal ส่วนถ้า 3 วัน ก็อาจจะเป็น3 breakfast 6 meal แต่ว่าเราสามารถไปเติมที่ซาวก้าได้นะครับซาวก้า ห่อส้มตัวนี้จะเป็น chicken ตัวนี้เป็น breakfast นะครับ ตรงนี้เป็น meat fish and chicken เหมือนกัน ตรงนี้ของวีแกนนะครับ เป็นเกี่ยวกับผักไม่มีเนื้อนะครับผม ก็จะเห็นว่า นี่เลย ไม่มีเนื้อนะครับ วีแกน ตอนนี้เรามาฝั่งเสื้อผ้านะครับ จุดสำคัญของเรา
มีสองสี
สองสีเหรอ
เออ
วันนี้ปีนี้สีแดงไม่มี
ไม่
งั้นเขาสีดำ
เออ
ตรงนี้มีหมวกครับ เยอะแยะมากมาย หมวก599 โครน อะไรเอ่ย กางเกงกันฝน โอ้
เช่น
เท่มาก ที่เล็งไว้แต่อาจจะไม่ซื้อ เกงกันฝนไม่บอกราคา ตรงนี้เสื้อฟรีดฝั่งผู้หญิง ปีนี้มีสีดำกับสีเทา แล้วก็มีหมวกเสื้อยืด Fjällräven Classic นี่ฝั่งผู้ชายก็เหมือนกันครับ สีดำกับสีเทาในปีนี้ ราคา มีเสื้อนี้นะครับ ถุงเท้า มีหมวก ต่างของใช้ มีแนวจีนด้วย ถุงกันน้ำ Snow Peak ด้วย ไทเทเนียม โอเค ตรงนี้มีผ้าบัฟนะครับ แล้วก็ถุงมือ มีเสื้อฮิต เสื้อโมเนโนวู เสื้อกันฝนนะ ตัวนี้ Expedition Doll นะครับ Expedition ตัวนี้ ผมถามราคามาอยู่ที่ 2,999 โครนนะครับ ตกประมาณ 10,000 นิดๆ ปีนี้ แล้วก็พวกกางเกงเคปนะครับ เคป โอเค ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้หญิงนะครับ เหมือนกัน ฝั่งนี้ฝั่งของ Accessory ครับ จะมีพวกอุปกรณ์ซ่อมเต็นท์ ซ่อม tarp ซ่อมแผ่นรองนอนต่างๆ อันนี้เป็นสเปรย์กันแมลงนะครับ กลุ่มของสเปรย์กันแมลงนี่เป็นครีมกันแมลง มีหมวกกันแมลงด้วยนะครับ ของซีตูซามิก แล้วอุปกรณ์ ปฐมพยาบาล 399 ซินวา แล้วก็พวกถุงนอนนะครับ ถุงนอน Fjällräven 299 โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วของซีทูสมิธ มี Thermarest นะครับ แผ่นรองนอนข้างบน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้างนอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยของข้างใน ก่อนจบเรามาหยิบขนมปังกันนะครับ จะลอง test ขนมปังของเขาอร่อยไหม
The cottage is on the other side.
อ๋อ
You never know.
We need to try. <laughs> Yeah, correct. ลองอาหารของเขาก่อนนะครับ เป็นอาหารที่เราจะเอาไปกินนะครับ สามารถมาลองก่อนได้ ตรงนี้ ราเมง noodle ทาโก้ คล้ายครับ Thank you. ได้อะไรมา
แฮมชีสค่ะ
ขนมปังเหรอ
ขนมปังกับ spread แฮมชีส
อุ๊ยฟรี <laughs> แจกด้วย
แจกด้วย
เดี๋ยวจะมาลองอันนี้ถือหน่อย
อือฮึ
อันนี้เป็นทาโก้ที่เอามาเมื่อกี้
อืม ได้ไหม
คล้ายเคอรี่
หรอ
เหมือนน้ำแกงเคอรี่นิดนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะกินได้ไหม
Or hiking host means I will hike from Nikkaluokta up to the and some dangerous things as well. And this winter I did the KR.
Or you can take this.
Some of the things I learned
อ๋อ
But this goes much.
is
It's easier to do this.
for you to think about as well. So why do people hike these long trails?
อ๋อ
It's the same reason why you are doing this.
อ๋อใช้ได ก็ได้หรือว่าใช้ ก็ได้
It's a physical and mental.
คนน้อยด้วยแหละมั้ง
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
เสร็จของวันนี้
พาลุงพา
แต่จริง ๆ แล้วถ้ายังเอาของไม่ครบอ่ะ ยังสามารถที่จะมาเอาเพิ่มได้อีก ถ้าอยู่ไม่ไกลอย่างเราก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเช็คอินตรงนี้เนาะถ้าเรียงตาม step ก็คือโหลดเนาะโหลดตัวโปรแกรม เอ้ยโหลดตัวแอปพลิเคชันที่เขาจะให้เช็ค เอ้ย <laughs> เข้าคิว
เหมือนแอปคิวคิวบ้านเราอ่ะ
ขั้นที่หนึ่งคือ เข้าคิวครับโหลดแอปได้ที่หน้างานเลย แต่ส่วนมากทีมงานเขาจะส่งมาให้ทางเมลหรือว่าในเพจของ Fjällräven ก่อน ก็สามารถโหลดไว้ล่วงหน้าแล้วก็เข้าคิว ก็จะเข้าไปเช็คอิน แล้วก็ซื้อของได้ตามคิวนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยก็เห็นว่าก็คนที่คิวหลังๆ ก็เข้าไปซื้อของได้เลยเหมือนกันเนาะ
เหมือนเข้าคิวแค่สำหรับรับพาสปอร์ต
รับพวกเอกสารพวกที่เป็นแผนที่ของจำเป็นถุงใส่ขยะอะไรต่างๆ
ของจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อาหาร ส่วนของที่จะซื้ออย่างเช่นพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆ สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าคิวก่อนก็ได้
ความเสียหายถุงใหญ่มาก
ความเสียหายของเรา
อืม
<laughs> โอเค
ทิ้ง
ก็เดี๋ยวน่าจะต่อเจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้ที่จะเริ่มเดินนะครับ โอเค เจอกันอาหารฟรีดราย ตัวเนี้ย แกะออกแล้ว